บ่ได้จม <laughs> หายเฮือได้อย่างเดียว ลายนี่
อะไรอ่ะ
ขนม
อ๋อ นมขอบคุณค่ะ
มันต้องขยันให้มากกว่านี้บ่ต้องนอนบ่ต้องนอนเลยเมื่อคืนมา <coughs> เจ้ากุ้ง อีเบ้าแม่บ่ได้เลยเฮา พูดละเดี๋ยวหน้ามะม่วงละ มันก็ได้ยะอันหนึ่งกับสองถุงปุ๋ยเงินคักโล
ระแดงเท่าสองตัว
ยังบ่มีกับพันห้าขึ้นแล้วนะ สามคืนบ่ได้ คืนนั้นบ่นับหยัง คืน ตกวันละห้าร้อยก็รู้
แบบนี้ก็ดีหนึ่งอยู่แล้ว
แดดออกผมก็ห่วงใครอยากทำทำไปผมสนยุ่งหวาน <laughs> อีหวานผมเดือดผมเดือดร้อน <laughs> ตามสบายหวาน หวานแบบเนี้ยแน่นอนปวดขำมัน
เรื่องปลาเนี่ยมันมันมี สักหน่อย มันได้อยู่แล้ว
ยิ้มสิ
ได้อยู่แล้ว
นี่บ่มคิว
ยิ้มสิ
เธอลบหน่อย ว่าว่าย้วนอ่ะ ย้วนเขี้ยวเป็นอย่างนั้นแม่แม่มาเด็กอาทิตย์หนึ่งแม่เขี้ยวกูหักหมด มึงสมน้ำหน้ามึงว่ากูย้วน ไอ้เชยกูอะ กลายเป็นระเบิดระเซิงไปแล้วไอ้เชย